สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องมาแบบมินิมินินะครับเป็น งานคอนเสิร์ตน้อยๆครับพี่น้องครับเอาก่อนอื่นกลับมาเบื้องหลังเวทีก่อนครับทีมงานน้องๆแดนเซอร์ของเฮากำลังแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวเตรียมทำการแสดงกันตอนนี้นะครับเนาะอันนี้คือน้องๆแดนเซอร์หลังเวทีแล้วก็ทีมงานอาจารย์นักดนตรีกำลังสิเตรียม sound check หรือว่า check sound นะครับเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วครับมื้อนี้มาเล่นอยู่อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเด้อนะครับบ้านสว่างนะครับมาหาเจ้าภาพทั้งพี่นะครับนี่คือทีมงานเบื้องหลังไปขึ้นไปเบื้องเทิงหน้าเวทีครับพี่น้องบัดนี้ขึ้นมาเทิงห้านก่อนเวทีเฮามินิมินิอีหลีครับมื้อนี้พี่น้องเวทีน้อยๆสถานที่มันก็บ่กว้างเนาะนี่คือซอยบ้านของเพิ่นนะครับสถานที่น้อยๆสวัสดีครับนี่คืออาจารย์นักดนตรีทีมเครื่องเป่านะครับนี่นักดนตรีวัยรุ่นวัยรุ่นเพชรลำเพลินนะครับวันนี้มาในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับนี่คือทีมนักดนตรีเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาอวยมาเบิ่งทั้งหน้าบัดนี้นี่คือพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่มาร่วมงานมื้อนี้นะครับเนาะสำหรับงานวันนี้ก็เป็นมินิเล็กๆนะครับผมน้อยๆอบอุ่นอบอุ่นนะครับเนาะนี่ทางด้านเวทีเครื่องเสียงเพิ่นก็มาลงไว้ท่าเฮาแล้วเฮาก็มีตั้งแต่ศิลปินกับนักร้องตอนนี้พาพี่น้องย่างมาหาเอื้อยก่อนนี่เจ้าภาพใหญ่ครับเจ้าภาพใหญ่พี่จิ๋วหวัดดีครับอันนี้คือพี่จิ๋วพี่สาวที่แสนดีที่น่ารักนะครับแล้วก็อ้ายซ้ายนะครับสวัสดีเด้อครับเด้อนี่บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องหลายปีแล้วเด้ครับพี่จิ๋วบ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นจักเทื่อเฮาแต่ได้เห็นนะครับแต่โดนๆล่ะพี่น้องเอ้าพาพี่น้องเบิ่งหน้าเวทีอีกจักหน่อยนึงนะครับนี่คือตู้ลำโพงตู้เบียด แล้วก็ตู้เสียงกลาง หอยอ้วนต้วนอยู่เทิงพี่น้อง นะครับนักดนตรีเฮาก็เตรียม sound check แล้วครับพี่น้องอีกจักหน่อยก็จะได้ sound check นะครับนี่คือตู้เบสครับจักหน่วยก็นับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตอนนี้นะครับอากาศก็ร้อนร้อนนะครับพี่น้องเฮาก็กางเต็นท์เด้นะครับตั้งเจ้าภาพเพิ่นกางเต็นท์ให้พี่น้องเฮาก็นั่งนึงนำทานกันนะครับนั่งดื่มนั่งทานกันตามอัธยาศัยเนาะนี่ครับพี่สาวคอยพี่จิ๋วเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับพี่จิ๋วอุดมสมบูรณ์ตัวละเอื้อยคอยปาดบ่ได้เห็นกันแต่โดนแต่นานเนาะเอื้อยเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อที่เอื้อนหาน้องนุ่งมาซอยกันซอยงานมีงานมีการก็บ่ลืมน้องลืมนุ่งจักเทื่อสำหรับพี่สาวคนนี้พี่จิ๋วนะครับเนาะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอาไปเลาะงานต่อบัดนี้นี่พี่น้องมาหลายเลยเด้บัดเนี่ย นะครับขนาดตู้เครื่องเสียงบ่ทันดังอยู่พี่น้องมาหลายแล้วยัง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 ล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะครับทางด้านบนเวทีก็กำลังจะเตรียม sound check เดี๋ยวจารย์หลอยสิขึ้นไปถึง นะครับถึงเวที นะครับ ไปอัน sound check นำกันว่าสันสา แต่ว่าตอนนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งนำงานซะก่อนนี่ล่ะคือบริเวณงานคับแคบในพี่น้องเป็นซอยบ้านเพิ่นนะพี่น้องเด้อซอยบ่ใหญ่ซอยน้อยๆแต่ว่ามันก็แคบเนาะตั้งเวทีเต็มพอดีนี่เห็นบ่พี่น้องอันนี้กางเต็นท์ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิมาเบิ่งหมอลำว่าซั่นซานะครับตรงนี้เฮาก็กางเต็นท์ไว้ให้สำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นนะครับแล้วก็ข้างบน ก็จะเป็นทีมนักดนตรีนะครับ ก็จะมีฮ่มคือกันพี่น้อง มีฮ่มมีกันแดดคือกันเด้นะครับ มีฮ่มมีบังแดดให้พร้อมนะครับ ข้างล่างก็สิเป็นเต็นท์ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เข้ามาส้นฮ่มส้นแดด เอา จารย์หลอยขึ้นมาเทิงเวทีได้บาดนี้ ขึ้นมาเทิงเวทีบาดนี้ มาเบิ่งทีมนักดนตรีเฮาเตรียมซาวด์เช็คได้บาดนี้เด้ นี่นะครับ เพราะว่าใกล้จะได้เวลาทำการแสดงแล้ว วันนี้เล่นกลางเว็นพี่น้อง มื้อนี้เล่นกลางเว็นนะครับ นี่น้องนีโน หัวหน้าทีมนักดนตรี ลงมาข้างหลังก็สิเป็นพ่ออ้วนครับ ยืนอยู่นี่ ยืน โอ้ จกถุงบูอยู่นะครับ พ่ออ้วนครับ รถพ่ออ้วนครับ รถตู้ให้นักดนตรีมานะครับ แล้วก็น้องๆแดนเซอร์นะครับ กำลังกินข้าวกินน้ำกันอยู่ทางนี้นะครับ น้องๆแดนเซอร์ ใต้ล่างฮ้านไปกับครูมีมี่นะครับ แล้วก็น้องๆแดนเซอร์อีกทีมหนึ่งนะครับ พ่ออ้วนก็ยืนอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับ น้องสมาย น้องมีมี่นะครับ แล้วก็ทีมงานน้องๆแดนเซอร์เฮากำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่ใต้ล่างฮ้านนะครับ อันนี้ก็สิเป็นน้อยๆ เอาเจาะนะครับ เอาพี่น้องอาจสิลายตาได้เด้อ จารย์หลอยก็อวยกล้องเร็วๆดอก จักว่าถ่ายจังได๋ ถ่ายกล้องอวยเร็วๆ มาแล้วจ้า พระเอกน้อยสายชล โกสัมพี ติงลิงติงลิงติงลิงติง มาเต็มยศเลย มื้อนี้เพิ่นสิมาจัดรูปแบบหมอลำซิ่ง พระเอกน้อยสายชล โกสัมพี เอา ตอนนี้พร้อมแล้วพี่น้องครับ บาดนี้เฮาก็สิได้ซาวด์เช็ค เช็คซาวด์ ซาวด์เช็คได้บาดนี้อาจารย์มิกนะครับ เป็นคนซาวด์เช็คนะครับ เอา เริ่มขึ้นมากับเครื่องเป่าแท้แด่แท้แด่ อาจารย์มิกเราก็ร้องเพลงเช็คซาวด์ให้พี่น้อง เพื่อความเข้าที่เข้าทางนะครับ อีกจักหน่อยศิลปินเพิ่นก็สิขึ้นมา ก็สิได้ม่วนซื่นกันนะครับ มื้อนี้ก็เป็นงานมินิคอนเสิร์ตของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ จารย์หลอยก็เป็นคนรายงานข่าวสู่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้นะครับเนาะ รายงานข่าวเด้นะครับ มีศิลปินรับเชิญมาหลายคนนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะ ก็สิม่วนซื่นกันนะครับ เวลาเริ่มตั้งแต่บ่าย 2 นะครับ สิ้นสุดที่ 6 โมงเย็นนะครับ วันนี้นะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็คือสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ยาวปานใดนะครับ สำหรับคลิปนี้สิเอาส่ำนี้สาก่อน